ก็ในขณะนี้เขาก็ยืนยันมาอยู่นะครับนะครับ ยังยืนยันมาอยู่ผู้ชายจะมากหน่อยประมาณแปดทีมครับผู้หญิงก็ประมาณหกเจ็ดทีมนะครับก็ก็มากหน่อย แต่เราก็ยังรอรอรอ รอให้แน่ใจอีกทีนะเพราะกัมพูชาก็ก็รู้อยู่นะครับก็ก็ต้องต้องฟังเขา สุดท้ายว่าเขาจะมาหรือไม่มา แต่ว่า เเราก็ให้ความยืนให้ความเชื่อมั่นกับเขานะครับ บอกว่าเราเรื่องกีฬากับเรื่องของ เรื่องปัญหาอื่นๆทางการเมืองหรือว่าทางปัญหาทางความมั่นคงอะไรไม่เกี่ยวนะครับ เราเรื่องกีฬาแล้วเราก็พร้อมยืนยันว่าเราจะ ในส่วนของวอลเลย์บอลนะครับ เราก็ยืนยันว่าเราจะดูแลเขาอย่างดี ไม่ต้องไม่ได้กลัวมีปัญหา ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีปัญหาอะไรนะครับ เราเราเราเชื่อในในความเป็นสปิริตของ วงการกีฬาวอลเลย์บอลเรา เราเชื่อในสปิริตของ แฟนกีฬาวอลเลย์บอลเรานะครับ แล้วก็รวมทั้งชาวไทยทุกคนด้วยว่าเราแยกได้ครับการเมืองกับกีฬามันมันคนละ มิติกันนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เป็นผลดีด้วยซ้ำไปว่าเราจะได้พิสูจน์ให้เห็นว่าคนไทยเราแยกแยะได้นะครับ มีรู้ว่าอะไรคืออะไรนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเออเราไม่ใช่ไม่ใช่เอาทุกเรื่องมามารวมกันทั้งหมดนะครับ อันนี้นี้ผมว่าผมก็ยังเคยคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่า ผมก็เป็นมิติที่ดีนะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า เราจะได้พิสูจน์ให้เขาเห็นว่ากีฬากับ การเมืองที่เขาบอกว่าจะไม่เกี่ยวกันเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันจริง ๆ นะครับ เราคิดว่าตรงนี้ก็เป็นเป็นเราก็ให้ให้คำมั่นสัญญากับทางคำคำมั่นกับทางในส่วนของเอ่อทาง เขมรนะนะทางกัมพูชาไป ก็คิดว่าไม่ยังไม่มีปัญหาอะไรนะยังไม่มียังไม่มีเครื่องบ่งบอกว่าจะไม่มานะนะครับ